เฮ้สายแล้วนี่นะ เราต้องรีบไปปลุกเจ้าเกโคกะซะด้วยสิ เฮ้ยวันนี้เป็นวันสำคัญซะด้วย อ๋อแดดจ้ามากเลย บ้านอยู่หลังไหนกันแน่นะเนี่ย เฮ้เจ้าบ้านี่สายขนาดนี้แล้วอย่าบอกนะว่ายังไม่ตื่นน่ะ รู้สึกเดี๋ยวจะเป็นหลังนี้หรือเปล่า เอ๊ะไม่ใช่แฮะ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็นอีกหลังนึง ทางเข้าอยู่ไหนกัน นี่ไงเจอละ เฮ้เกโคกะ นายทำอะไรอยู่เนี่ยป่านนี้แล้วยังไม่ตื่นอีกเหรอ ตื่นแล้วตื่นแล้วนายมาทำไมแต่เช้าเนี่ย จุบบ้านายลืมไปแล้วเหรอโอ้เนี่ยคุณลาติออส เรียกเราไปพบน่ะ เลิกงงเงียได้แล้ว แล้วก็รีบตามฉันมาเร็วๆ ตกลงตกลงพวกโอ้ใจเย็น ขอฉันจูนเครื่องแป๊บนึงนะนายนำไปก่อนเลย เฮ้พวกใจเย็น <laughs> เดินรอฉันด้วย ตามมาเร็วๆเจ้ากบขี้เซา ช้าจริง คุณลาติออสลาติอัสครับเรียกพวกผมมามีธุระอะไรเหรอครับผม หรือว่าโปเกมอนที่เราตามหาอยู่ปรากฏตัวแล้วใช่ไหมครับ ใช่แล้ว ฉันเรียกพวกนายมาเพื่อบอกเรื่องนี้ล่ะ ฉันอยากจะให้พวกนายสองคนไปตามหาเขา เขาชอบทำเรื่องประหลาดๆหวังว่าพวกนายคงจะไม่เป็นอะไร แต่เขาแข็งแกร่งมากนะ คงจะดีถ้าได้เขามาร่วมเดินทางด้วย เจ้าหมอนั่นน่ะมีฝีมือแต่ชอบเก็บตัว เห็นว่าตอนนี้กำลังไล่ตามอะไรสักอย่างอยู่ในถ้ำ บนเกาะห่างจากที่นี่ไปน่ะ พวกนายน่าจะลองไปตามหาเขาดูนะ ฉันว่าอย่างนั้นแหละ อ๋อแล้วก็ระวังตัวด้วยล่ะ ที่ถ้ำนั้นอาจจะมีอันตรายอยู่ ถ้าเห็นท่าไม่ดีก็รีบหนีออกมาเลยนะ ได้ครับ ขอบคุณมากครับ คุณลาติออสลาติอัสไว้พวกเราจะรีบกลับมาครับผม ต้องไปแล้วล่ะ ขอให้โชคดีนะพวกนายนะ แล้วเจอกัน มาถึงจนได้นะเรา ที่นี่น่าจะเป็นถ้ำที่คุณลาติออสกับลาติอัสบอกนะ มันดูแปลกๆไงพี่กล แต่ฉันว่าพวกเรารีบเข้าไปกันเถอะ ลูจาบู ได้เลยตกลงเกโคกะไป เราเข้าไปข้างในกัน เจ้าหมอนั่น จะอาศัยอยู่ในนี้จริงๆเหรอเนี่ย มันแปลกมากเลยนะที่โปเกมอนจะมาอยู่ในถ้ำแบบนี้เนี่ย ยกเว้นแต่ว่าเจ้าหมอนั่นจะมี อะไรบางอย่าง ที่กำลังตามหาอยู่เหมือนพวกเรา อยู่ไหนกันแน่นะ ตามมาเร็วลูจาบู เราต้องรีบไปแล้ว เวลามีไม่มาก เอ๊ะพวกนายเข้ามาทำไมที่นี่เนอะ ที่นี่มันไม่ใช่ที่สำหรับเด็กเล่นเข้ามาวิ่งนะ ที่นี่มันอันตรายมากรู้ไหม นายสองคนรีบออกไปเร็ว ตอนนี้ฉันกำลังไล่ตามจับเจ้าไดโนเสาร์ตัวหนึ่งอยู่ มันร้ายกาจมาก มันอาศัยอยู่ในนี้แหละ อ้าวเฮ้พวก เรามาตามนายไปร่วมแก๊งด้วยอ่ะ เรามีภารกิจจะต้องช่วยกอบกู้เกาะนี้ นายอยากจะมาเป็นพรรคพวกเราไหม แต่ฉันก็จะช่วยจัดการเจ้าไดโนเสาร์นั้นให้นายเอง นายว่าไงอ่ะ ฮะ นายจะช่วยฉันจัดการเจ้านั่นน่ะเหรอ เอ๊ก็เข้าท่าดีเหมือนกันนะ ตกลง ฉันจะร่วมทางกับพวกนายด้วย ถ้านายช่วยฉันน่ะนะ เจ้านั่นมันอยู่ข้างในนี้แหละ ถัดไปอีกหน่อยเดียวเอง ไม่มีปัญหา ไก่แค่ไดโนเสาร์ตัวสองตัวมันจะเก่งสักแค่ไหนกันเชียว ดูจาบู เราไปกันเลย พร้อมใช่ไหม ฉันพร้อมแล้ว ตกลง มา พวกเราไปลุยกัน เดี๋ยวฉันจะนำไปเอง พวกนายตามมาเลย ไม่ต้องห่วงนะ ฉันแข็งแกร่งมาก มาเลย โอ้บากิลัสนายช้ามากเลย พวกเรารีบไปกันเถอะ ฉันเห็นมันอยู่ข้างในนั้นแล้ว นั่นไงมัน พวกเรา เตรียมตัวให้พร้อม มันมาแล้ว ลุย จัดการมัน <laughs> บวก ลุมเลย เรามี3คนกลัวอะไร ดีมากเลย ไม่ต้องห่วงแล้ว ช่วยกันลุม โห ทำไมมันอึดอย่างนี้เนี่ย โอ้ย นี่ขนาดเราใช้โปเกมอนตั้ง3ตัว ลุมมัน มันยังไม่รู้สึกแทบไม่สะเทือนเลย ร้ายกาจจริงๆ เจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้ จัดการมันไบกิลัส มันใกล้จะตายแล้ว ต้องล้มมันให้ได้ จัดการมัน ดูจาบูช่วยกัน เร็วเข้ามันจะหนีแล้ว โอ้กระเด็น เอ้ยมันหันกลับมาแล้ว พวกเรา อย่าหนีนะ สู้ต่อ มันกัดแรงมากเลยอ่ะ กัดทีกระเด็นเลย เร็วเข้า มันใกล้จะตายแล้ว อีกนิดเดียว เล็งมือหน่อยพวกบากิลัส โหมันกัดแรงกันเนี่ย กัด 12,000โอ้กระเด็น หลังชนฝา จัดการได้แล้ว เยี่ยมมากๆเลย ฮะในที่สุดเราก็จัดการมันลงจนได้นะ เจ้าไดโนเสาร์นี่อึดมากๆเลย บากิลัสทีนี้นายก็ยอมรับพวกเราเป็นพวกแล้วสินะ ตกลง ถ้าพวกนายมีเรื่องเดือดร้อนฉันจะช่วยเองต่อไปนี้ฉันคือพรรคพวกของนายบากิลัส ผู้แข็งแกร่ง เยี่ยมไปเลยพวก เอาละได้เวลาแล้วเราไปที่เสาที่2กันเถอะจะได้จัดการให้จบสักที เอ๊พวกเราก็มาถึงแล้ว แต่ว่า ผู้พิทักษ์เสานี่ไปไหนนะทำไมเรายังหาไม่เจอ ฉันก็แปลกใจเหมือนพวกนายนี่แหละฉันก็มาพร้อมกัน มันน่าแปลกนะหรือว่าที่นี่ จะเป็นกับดัก หรือว่ายังไง ว้า พวกแกบอกมาแล้วหรือ นี่แหละฉันจะจัดการพวกแกให้หมดภายในวันนี้ แกกล้ามากนะที่มาบุกโจมตีเสาที่2ของข้า พวกเรา ล้อมมันไว้ <laughs> เป็นยังไงล่ะ แกโดนกับดักของข้าแล้ว เตรียมตัวได้ทุกคน นี่มันเป็นกับดักพวกเราต้องระวังนะ จะพวกนี้เหรอไม่ขนามือข้าหรอกฉันจะจัดการมันเอง เดี๋ยวฉันจะช่วยนายเคลียร์มันเองไม่ต้องห่วงนะ โอเคพวกเรา3คนช่วยกันรุมจัดการมันเลย ลูจาบู เยี่ยมมากเคลียร์แล้ว เฮ้ยยังมีตรงนั้นอีกเหรอ ตามไปเร็ว มันอยู่ตรงนั้นนี่ โอเคเยี่ยมเลยลูจาบู เฮ้ขอบใจพวกนายมากนะ แต่ต่อจากนี้ไป ฉันจะขอลุยเดี่ยวเองพวกนายคงไม่ว่าอะไรนะ ไม่มีปัญหาพวกจัดการให้ได้ล่ะ เชื่อใจได้เลยฉันจะลุยเอง เดี๋ยวเจอกัน เฮ้ออกมาได้แล้วเจ้าเมตากรอส ฉันอยู่นี่แล้วไง เก่งจริงๆเลยนะแกเนี่ย อยากจะเจอดีใช่ไหม มาเข้ามาเลย ฉันจะให้แก รู้ถึงความร้ายกาจ ของเมตากรอสซะบ้างนะ ฉันไม่กลัวแกหรอกเมตากรอส มาเจอกันหน่อย มาอยากซ่าอยากซ่า มาเลยเข้ามาเลย เจ้าปูหน้าโง่ ทุบทุบทุบ ทุบทุบ <laughs> โอ้จัดการบอสครับตัวที่2นะครับผมมา หนีหนีอย่าหนีอย่าหันหลังให้ปูโอ้โหต้องไปแล้ว จัดการได้แล้ว บอสตัวที่2ทีนี้ก็เหลือแค่เคลียร์ item สินะ เยี่ยมไปเลยได้แล้ว item เอาละทีนี้ก็เหลือแค่ไปคุยกับอีก2คนที่เหลือว่าจะเอายังไงกันต่อไปดี การเดินทางครั้งนี้ก็ไม่เลวเหมือนกันนะ ทำได้ดีนี่เกโคกะ แจ๋วไปเลยพวกจัดการเมตากอสได้แล้วเยี่ยมมากเลยพวก แล้วต่อไปเราจะทำอะไรกันต่อดีล่ะ ต่อไปจะเป็นศึกครั้งสุดท้ายของพวกเราแล้ว เสาต้นที่3ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง เสาต้นที่3ใช่ไหมแล้วเราก็ต้องจัดการพวกเทพที่เหลือทั้งหมด จะเป็นยังไงนะ น่าติดตามจริงๆโอเคไว้เดี๋ยวพวกเรามาเจอกันใหม่ตอนที่3ตอนที่4สิ <laughs> ตอนที่4แล้วใช่ไหมจะจบแล้วนะตอนสุดท้ายแล้วอย่าลืมติดตามกันนะครับผม ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันในตอนที่4โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ อย่าลืมมาช่วยเชียร์บางกีฬาด้วยนะครับผม <laughs> ไปเลยไปเลยไปเลย เดี๋ยวเจอกันตอนหน้านะครับทุกๆคน